Hallihallo, guten Morgen, moin und สวัสดีครับ Ich muss aber auf die Straße gucken.
ทักทายสวัสดีทุกคนจากเมืองคีประเทศเยอรมนีเช่นเคยค่ะ
<laughs>
ตอนนี้เราก็กำลังจะขับรถไปขายของกันนะคะ วันนี้วันศุกร์เนาะ วันศุกร์รถติดนะคะ แต่ก็ไม่ติดเท่าไหร่หรอก แต่ก็ติดกว่าปกติอะนะ มีรถเยอะกว่าปกติเนาะจ๊ะ ก็ไปดูกันนะคะว่าวันนี้จะเป็นยังไง ดูเหมือนฟ้าครึ้มเลยนะคะ วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจเช่นเคยนะคะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ
มาถึงเฮาก็บ่รอช้านะคะ ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่เนาะค่ะ สาวญ้อก็เฮ็ดข้างในเนาะ อ้ายบ่าวก็ทำด้านนอก ช่วยกันคนละไม้คนละมือเนาะจ้ะ
แม่ค้าพร้อมขายแล้วนะคะ ลูกค้าพร้อมหรือยัง มาเบิ่งกับข้าวสาวญ้อเนาะค่ะเนาะ ก็คือเก่าหันละค่ะ นี่ก็กำลังจะทอดปอเปี๊ยะ ฮัลโหล Reis Nudeln
Mit Gemüse und so weiter.
Mit Gemüse.
Ja, super, nur ohne Ei.
Ja.
Okay.
Mit Gemüse und dann süß-sauer Soße.
Ja,
Okay.
super.
Ungefähr 10 Minuten. Könnten Sie warten? Wir haben Stuhl.
Wie lange, wie lange steht ihr hier?
Lang bis 18 Uhr oder 19.
Oh, okay, alles klar. Ich warte 10 Minuten hier.
Ja.
Wo kann ich sitzen? Wo ist?
Wir haben Stuhl hinter
Ja, dann setze ich mich da hin.
Auto.
Ja,
Ja.
setz mich da hin.
Wenn fertig, sag Bescheid.
Okay.
<laughs> ลูกค้ามานะคะ เดี๋ยวเราจะทำผัดไทยให้ลูกค้านะคะ <laughs> กำลังถ่ายเนาะ แล้วลูกค้าอันเพิ่นมาพอดี เดี๋ยวสิเฮ็ดผัดไทยให้ลูกค้าค่ะ ผัดไทยแบบไม่ใส่ไข่ ทำผัดไทยไม่ใส่ไข่นะคะ ให้ลูกค้าก่อนเนาะ
มีบางคนที่ถามเข้ามานะคะว่าทำไมไม่ทำลวกไก่ไว้เลยเนาะคะก็เพราะแบบนี้นะคะ คือลูกค้าร้านสาวญ้อเวลาทำผัดไทยลูกค้าจะไม่ค่อยสั่งไก่เนาะส่วนมากจะสั่งเป็นใส่ไข่แต่ไม่ใส่เนื้อสัตว์ แล้วก็ไม่ใส่ทั้งไข่แล้วก็ไม่ใส่ทั้งเนื้อสัตว์นะคะ เราก็เลยไม่ได้ลวกไก่ไว้ เคยลวกไว้ตามคำแนะนำของท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมเนาะเราทำไว้แล้วนะคะ แล้วไก่ที่ลวกไว้ก็คือขายไม่หมดเราก็ต้องมากินเองนะคะ จะเอาไก่สุกไปแช่ช่องฟรีซไว้ มันก็เสียรสชาติเนาะตามความคิดเห็นของสาวญ้อนะคะแต่ถ้าไก่ที่ยังไม่ได้ลวกเนาะเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้เหมือนเดิม ไก่มันก็ยังคงรสชาตินะคะ แล้วก็จะยิ่งนิ่มกว่าเดิมอีกนะคะ เท่าที่ลองทำและสังเกตดูเนาะก็แล้วแต่ตลาดที่เราไปขายด้วยเนาะ
อันนี้ก็กำลังทอดปอเปี๊ยะนะคะ ก็มีซามโมซ่าแล้วก็ปอเปี๊ยะเนาะ ปอเปี๊ยะไก่ ปอเปี๊ยะผัก แล้วอันนี้เป็น <laughs> ถังกาแฟไอ้บ่าวนะคะเนาะ นี่มีแกงแดงไก่นะคะ แกงแดงไก่ค่ะ อันนี้ยังไม่มีนะคะกำลังจะต้มเส้นนะคะเนาะวันนี้ทำต้มเส้นช้านะคะ สาวญ้อใช้เส้นอันนี้เนาะ บางล็อตมันก็สิใหญ่บางล็อตก็น้อย นี่ก็จะเป็นผัดเปรี้ยวหวานไก่ใส่มะม่วงหิมพานต์นะคะ ผักลวกกินกับแกงแดงค่ะ อันนี้มาดูข้าวกันนะคะนี่อุ้ยเปิดผ้าอบพบข้าวหุง <laughs> ข้าวสวยนะคะ บรรยากาศที่หน้าร้านก็ประมาณนี้เนาะโอ้ยไอ้บ่าวเพิ่นเอานางกวักอันสาวญ้อไปไว้ใส่ละบรรยากาศหน้าร้านก็ประมาณนี้นะคะครึ้มๆไม่แน่ใจว่าจะมีฝนหรือเปล่าเนาะขอให้อย่ามีฝน
Dann hätten wir gern zweimal das Pad Thai vegetarisch mit Ei.
Ja, okay. Machst du, Tina? Okay. Dauert aber 10 Minuten ungefähr, weil wir das ganz frisch hier in der Pfanne zubereiten.
Ja, super.
Aber wir haben hier eine schöne Garten, eine Sitzecke. Da könnt ihr euch gemütlich hinsetzen und wir sagen Bescheid, wenn es fertig ist.
Ja, oder wir kommen in 10 Minuten nochmal vorbei.
Oder so.
Ja,
Dann machen wir mal.
Dann machen Dankeschön.
Okay. Okay, alles klar, danke auch.
มื้อนี้เตรียมมาน้อย ไม่แน่ใจว่าจะมีลูกค้าหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ มื้อใดที่เตรียมมาน้อยเนี่ยลูกค้ามักสิมาหลาย มื้อนี้เตรียมผัดไทยมา8ที่นะคะ ไม่แน่ใจว่าจะมีลูกค้าหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวมาลุ้นกัน เตรียมมาน้อยมื้อนี้นะ
Ja, aber die Sache, muss ich gleich gucken, wir haben die Soße aber zu Hause. Da muss meine Frau gleich selbst was drauf.
Ach so. Ja, okay, gut. Nicht, dass es dann falsch ist womöglich, ne? Oder zu viel.
Ja, die will sie ja immer scharf haben.
Ja.
ตอนนี้เวลาประมาณ 11 นาฬิกานะคะ มีลูกค้าเข้าเร็วมากนะคะ ปกตินี่จะมา 12 นาฬิกาเนาะ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ <laughs> ว่าลูกค้ามาเร็วก็ต้องมีลูกค้าเยอะแน่นอนเลย ระหว่างที่สาวญ้อกำลังทำผัดไทยไว้ให้ลูกค้านะคะ ไอ้บ่าวก็กำลังขายอยู่หน้าร้านเนาะ ดีที่มี2คนนะคะ ถ้าทำคนเดียวคงไม่ทันแน่ๆเลย คงรับลูกค้าได้ไม่หมดเนาะ ลูกค้าก็มีหลายแบบนะคะ ทั้งที่สามารถรอได้แล้วก็ไม่สามารถรอได้เนาะ ถ้าไม่สามารถรอได้แล้วก็มีข้าวราดแกงนะคะ ข้างหน้าเนาะให้ลูกค้ามีทางเลือก แล้วก็มีท่านผู้ชมนะคะ ถามมาอีกว่าทำไมไม่ทำหลายๆเมนูเลย ที่ไม่ทำหลายๆเมนูกลัวขายไม่ได้ด้วยนะคะ กลัวอาหารมันเหลือเนาะ แล้วเราก็ต้องเอากลับไปกินเองนะคะ หรือไม่ก็ต้องทิ้งนะคะ ถ้ามันเหลือเยอะ แล้วอีกอย่างตู้เย็นในรถฟู้ดทรัคของเราก็มีแค่ตู้เล็กๆเองนะคะ ปริมาณใส่ของก็ได้ไม่เยอะเนาะ มันมีข้อจำกัดเยอะแยะนะคะ เราก็เลยตัดปัญหาทำแค่ 2-3 เมนูก็พอเนาะจ๊ะ
Wir nehmen zweimal Pad Thai von hier.
Ja, welches soll es denn sein?
Mit Hühnchen.
Mit Hühnchen? Beide?
Genau. Ja.
Beide mit Hühnchen?
Hm?
Dauert dann ungefähr 10 Minuten.
Hm?
Und jetzt hier ganz frisch zubereiten.
Hm?
Und aber ihr könnt euch hinsetzen in unseren Garten da hinten.
Ja, waren wir letzte Woche Freitag schon.
Kennt ihr doch, ne?
Ja.
Ihr kennt das ja schon, genau.
Deswegen sind wir wiedergekommen.
Ach so, ja, schön, ja.
Genau.
Okay, wir sagen ja Bescheid, wenn es fertig ist.
Ja, dann gehen wir nochmal kurz zum Rossmann, ne?
Geht erledigen, genau. Gut.
Super.
Bis gleich.
วันนี้ถือว่าเมนูเส้นขายดีมากเลยนะคะ ข้างหน้าก็เป็นเส้นเหลืองผัดไข่เนาะก็ขายดีเนาะค่ะ เลยต้องต้มน้ำลวกเส้นทำรอบสองเลยนะคะ เส้นเหลืองผัดไข่
Und dann packe ich das in die Tüte alles zusammen?
Sehr gerne, ja.
Ja? So. So, jetzt war Cashew war groß.
Genau.
Ja.
วันนี้ผัดไทยขายดีนะคะ หมดก่อนเพื่อนเลยเนาะสาวโยว่าแล้วถ้าวันไหนที่ทำมาน้อยๆนี่คือลูกค้าจะมาสั่งเยอะนะคะ วันไหนที่ทำมาเยอะนี่เส้นเหลือกลับบ้านทุกทีเลยนะคะ ต้องผัดกินเองตลอดเลย หรือไม่ก็ต้องทิ้งไปนะ เส้นผัดไทยเป็นเส้นจันทร์นะคะ เราก็ต้องใช้เวลาเนาะเพราะว่าเราต้องแช่น้ำไว้นานมากเลยนะคะ หลายชั่วโมงอยู่นะ 5-6 ชั่วโมง หรือไม่ก็ข้ามคืนไปเลย แต่สาวโยว่าเตรียมมาน้อยแต่ขายได้หมดก็ยังดีกว่าเตรียมมาเยอะแต่ขายได้ไม่หมดเนาะแล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งนะคะ ที่ถามว่าทำไมไม่ขายหลายๆวันก็คือหลักๆเลยนะคะ เรายังหาทำเลดีๆแบบนี้ไม่ได้เนาะถ้าจะให้ไปขายตลาดเช้าก็คงไม่ได้นะคะ อาหารไทยเราเท่าที่สังเกตดูนะคะ คนเยอรมันเขาไม่ชอบกินอาหารร้อนตอนเช้าเนาะส่วนมากเขาจะกินอาหารง่ายๆนะคะ ไม่กาแฟก็ขนมปังเล็กๆน้อยๆเนาะถ้าไปขายอาหารไทยตอนเช้าเหมือนบ้านเราขายไม่ได้แน่ๆ แต่ยังไงก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่แนะนำกันเข้ามาเนาะก็ตามเหตุผลที่เราได้แจ้งไปเบื้องต้นนะคะ
Hallo.
Hallo. Ein großes rotes Thai-Curry mit Hühnchen.
Ja.
Ei.
Das ist okay. Dann machen wir das.
Möchtest du noch was Soße über den Reis haben?
Ja.
Mal geht das so oder soll ich das in die Tüte packen?
Nee.
Ja, und du hast das Zehner?
50.
Das ist aber ein großer Zehner, ne? <laughs> Farbe so ähnlich, aber. So. So. Jetzt sitzt zurück.
Dankeschön.
Danke auch. Ja, dann guten Appetit. Danke gleichfalls.
วันนี้ก็ขายได้เรื่อยๆนะคะ ผัดไทยหมดแล้วนะคะ เตรียมมา8ที่เองเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า อันวันศุกร์ที่แล้วเนาะขายอันผัดไทยบ่หมดนะคะ ได้ประมาณ6กล่องบ่หรือจะกล่องจำบ่ได้ มื้อนี้ก็เลยเตรียมมาหน่อยนะคะเนาะ เตรียมมา8กล่อง หมด <laughs>
Immerhin. Ja, hallihallo.
Ja, mein Mann ist im Krankenhaus.
Ach nee.
สาวญ้อขอปิดเสียงนะคะ และพากย์เอาเนาะลูกค้าท่านนี้เป็นลูกค้าประจำและเหนียวแน่นของสาวญ้อเลยเนาะค่ะเนาะแกมาอุดหนุนตั้งแต่วันแรกที่พวกเรามาขายที่นี่เลยนะคะ แล้วจากนั้นก็มาทุกอาทิตย์ที่เรามาขายเลยค่ะ แล้วทีนี้แกหายไป3อาทิตย์เลยนะคะ เราก็คิดถึงนะคะ ไม่แน่ใจว่าลูกค้าเป็นอะไรเนาะหรือว่าไม่ชอบรสชาติอาหารของเราแล้ว แต่วันนี้แกก็กลับมานะคะพร้อมกับบอกว่าสามีของแกนะคะ เข้าโรงพยาบาลเนาะแล้วตัวแกเองก็ปวดฟันนะคะ หน้าบวมเลยเนาะแกก็บอกว่านะคะ พวกเธอต้องคิดถึงฉันแน่ๆเลย เพราะไม่ได้มา3อาทิตย์แล้ว แกจะชอบมาสั่งแกงแดงไก่นะคะ2กล่องเนาะไปให้ทั้งแกแล้วก็แฟนด้วย แต่วันนี้เนื่องจากปวดฟันนะคะ แกก็เลยไม่ได้สั่งกับข้าวนะคะ แต่สั่งซาโมซ่าค่ะ เราก็เลยทอดซาโมซ่าไปนะคะ แล้วก็แถมให้แกไปด้วย2ชิ้นเนาะค่ะเราก็คุยกันไปสักพักหนึ่งนะคะ จากนั้นเราก็แยกย้ายกันเนาะ แล้วก็อวยพรให้ทั้งแกแล้วก็สามีหายเร็วๆเนาะ
ขณะนี้เวลาบ่าย 2:30นะคะ เรามาดูกับข้าวกันค่ะว่า ขายได้หรือเปล่าวันนี้ อันนี้แกงแดงนะคะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำเพิ่มอีกนิดหน่อยเนาะ ผัดเส้นนะคะ ผัดเส้นก็ผัดรอบสองแล้วนะคะ รอบนี้เส้นใหญ่กว่ารอบที่แล้วเนาะ โอ้ ผัดเปรี้ยวหวานก็ใกล้จะหมดแล้วทุกคน อันนี้ผักเหลือนิดเดียว ก็จะทำเพิ่มอยู่นะคะ แล้วก็มาดูข้าว โอ้ ข้าวก็ใกล้จะหมดแล้วค่ะ น่าจะได้หุงเพิ่มเนาะจ้ะเนาะ โอ้ มื้อนี้ก็ถือว่าดีนะคะ อากาศก็ดีเนาะ กับข้าวก็ขายได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำแกงแดงจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ผัดเปรี้ยวหวานจะไม่ทำแล้วนะคะ ทำแต่แกงแดงแล้วก็หุงข้าวเพิ่มนิดหน่อย ตอนนี้เวลา โอ้ย แดดส่อง ตอนนี้เวลาก็ประมาณบ่าย 4 โมงนะคะ ลูกค้าก็จะเงียบๆ ไม่มีมาเลยเนาะ ก็จะนั่งหงอยเหงากันอยู่นะคะ
Genau, das hast du jetzt schön gesagt, ja.
<laughs> ฟังบ่ฮู้เรื่อง แต่อ้ายบอกว่า เออ เธอพูดได้ดีมาก เพิ่นว่า <laughs> โอ้ย นั่งเหงา นั่งหงอยท่าลูกค้าค่ะ มาลุ้นกันเนาะค่ะ มื้อนี้ว่าสิเป็นจั่งใด จะขายได้หรือเปล่า เพราะว่าเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดแกงแดงเพิ่มนะคะ แล้วก็ผัดเส้นเนาะ แล้วก็หุงข้าวเพิ่มประมาณสามสี่ถ้วย มาเบิ่งกันเนาะว่าสิขายได้อยู่บ่มื้อนี้ โอ้ย คนคงจะสงสัยเนาะค่ะ ว่าสาวญ้อเป็นหยังคือตั้งกล้องแบบนี้เนาะ สาวญ้อเฮ็ดหลายทาง หลายช่องทางเนาะค่ะเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแอปแดง แอปฟ้า แอปดำเนาะ แต่ส่วนมากจะเน้น ตอนนี้คือเน้นแอปฟ้านะคะ เพราะว่าแอปฟ้ามีรายได้เยอะกว่าช่องทางอื่นเนาะค่ะเนาะ แอปแดงนี่ก็ได้อยู่นะคะ แต่มันก็ยังได้ไม่เยอะเนาะ แต่แอปฟ้านี่คือแบบมีผู้ติดตามเยอะกว่าช่องทางอื่นๆ เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 10,000 ผู้ติดตามแล้วนะคะ ดีใจมากๆ เลย ยังบ่ได้ฉลองเลยเนาะค่ะเนาะ <laughs> บ่มีเวลา เดี๋ยวจั่งสิหาเวลาฉลองหมูกระทะกับครอบครัวอยู่นะคะ อยากกินหมูกระทะ เอาไว้ให้มันแบบอากาศเย็นกว่านี้จักหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะทำหมูกระทะกินนะคะ นั่นแหละ ก็เลยทำเป็น ทำแบบแนวตั้งนะคะ ไม่ได้ทำแนวนอนเนาะ แนวนอนแต่ก่อนทำอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็ทำเป็นแนวตั้งเนาะ เพราะว่ามันลงได้หลายช่องทางอะนะ
Hallo.
Hallo.
Einmal rotes Thai-Curry mit Hähnchenbrust zurücknehmen.
Ja.
ขณะนี้ก็เวลาประมาณ 18 นาฬิกานะคะ วันนี้เราก็ปิดช้านิดนึงเนาะ เพราะว่ากับข้าวที่ทำรอบสองยังเหลืออยู่นะคะ ระหว่างที่เก็บร้านเนาะ เราก็มีความหวังเล็กๆนะคะ ว่าจะมีลูกค้ามาถามว่ายังมีอาหารอะไรขายบ้าง
Dann nehme ich
Was haben wir?
doch gerne zum Mitnehmen das Thai-Curry.
Ja?
Ja.
Ja. Ist jetzt aber nicht mehr ganz so heiß. Also warm ist es noch,
Ja.
aber nicht mehr so heiß, was wir schon rausgepackt haben. Und wir geht doch ein bisschen günstiger. Wollen wir das machen?
Okay.
Ja?
<laughs> Ja, gerne.
Okay, gut.
Super, danke schön.
Kriegen wir das mal schön rein.
อันนี้คือกับข้าวที่เหลือนะคะ เหลือผักกับแกงแดงอยู่หนึ่งชุดนะคะหนึ่งชุดเล็กเนาะนี่ แกงแดงนะคะ เมื่อกี้นี้ก็มีลูกค้ามาซื้อนะคะหนึ่งเราก็เลยขายไปให้ราคาถูกๆในกล่องใหญ่นะคะ ในราคา 8 ยูโรค่ะ อันนี้ก็เป็นข้าวนะคะ กับข้าววันนี้นะคะที่เหลือนะคะ ก็ไม่เยอะค่ะ ก็ถือว่ายิ้มได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวไปดูตรงนี้กัน นี่ก็กับอันนี้เป็นขยะที่ลูกค้ามากินนะ ก็หมดทุกกล่องอยู่นะ เห็นว่าก็หมดทุกกล่องอยู่เด้อนี่ข้างล่างอีกนะคะ เราไม่อยากค้นเนาะ <laughs> นี่ค่ะ ตอนนี้ประมาณ 1 ทุ่ม 10 นาทีนะคะ ถนนก็จะโล่งๆนะคะ เราก็กำลังจะเก็บของกลับบ้านกันค่ะ ไอ้บ่าวก็กำลังจะมัดเตาไว้นะคะ เพื่อไม่ให้เวลาขับรถเนาะ เวลาเบรกเวลาอะไรอย่างนี้ เตาจะได้ไม่คลาดเคลื่อนนะคะ นี่เนาะ อันนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านกันค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้อยๆของเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Tschüss, bye bye, สวัสดีครับ <laughs>
<laughs>